สาเหตุ เอ้ย เผลอยังเลินเกี่ยวข้าวตลอด เป็นแบบนี้ละจ้ะ ความคิดกับความจริง เกี่ยวยังมีแล้วก็ได้ซ่อมรถแล้ว พี่เหลือนี้น่ะ พี่เหลือนี้น่ะ โอ้ อันนี้ละแตะน่ะ เอสเลอร์ บัดนี้ต้องเอาไปเปลี่ยน หื้อเอาไปซ่อม หื้อเปลี่ยนอันใหม่เลย
ไม่ก็เขากินร้านแล้ว
โอ้ นี่ต้องซ่อมลูกปืนเตะเพราะว่า แบบนี้ละจ้า ยังว่าเอ็ดเผลอถนัดรถเกี่ยว รถเกี่ยวยังไม่ไป รถเกี่ยวซ่อมอยู่จ้า ทาก็เด้อเพิกอะ มื้ออื่นนี่ละ มื้ออื่นนี่ละ มีไปฮอดจักเทื่อก็เพราะว่าค่าซ่อมรถอยู่จ้า <laughs> ทาสะก้อน เจอเย็นๆ พุ้นนะ
ปีนไปแล้วบ่
ซ่อมตีนซ้ายเลยตีนขวา เป็นน้ำเดียวสุขันเอาโลดจ้า
เออ พอดีเลย จะไปตามไปที
ใจเย็นๆ เด้อ ลูกค้าที่ยังไม่ได้เกี่ยว ทาสะก้อน ทาสะก้อน พุ้นนะ กว่าละได้ซ่อมแล้ว งัดขี้ตมออกก่อนบัดนี้ โอ้ย เด้อเห็นหม่องอยู่น็อตอยู่
เห็นแล้ว หาเห็นแล้ว เห็นกะ
เก่งอะหลี นอกจากขับรถเธอเป็นต้องซ่อมรถเป็นพร้อมเด้
นั่นแล้ว เนี่ยเป็นว่าขับเด้
เออ พออ้ออีอยู่ดอกไอเต็มเอ้ย
โอ้ เรื่องนี้เจ็บหัวอยู่ เออ
เอาอีกอันหนึ่งมันมีบ่เดียว
เออ เอาไปล้างนี่
หน้ากินแห้งนะลูกปืน
เออ
บ่อยๆ
ถ้าหน้าขี้ตมเด้
ตมเนี่ยลากระดอเนี่ยจุ่ม
ถ้าขี้ตมก็อย่าติดลมบ่ โอ้ย หลายอัน หลายอัน
ตัวตีนเล็กมาเกี่ยวไว้อะ ตีนเล็กถึงเบิด